ใครที่มีความประสงค์ที่จะจับจองเป็นผ้าไตรก็มาจาก
สวยไม่ได้หรอกเนาะ
ไม่ได้ครับต้องยกขึ้นหลังสวย
ที่น่ารัก เริ่มขาวเหมือนกันแล้วนะ
เมนวัดบ้านไทรของเรา ก็ไปซึ่งจัดอยู่สอง
พี่น้องที่ทานอาหารเสร็จแล้วเชิญครับเชิญที่หน้า เกือบเต็มแล้วนี่เหลืออยู่ประมาณ3ทานกฐิน ได้ประกอบพิธีบวช
หลังที่หนึ่งเรียกว่าหลังที่หนึ่งก็แล้วกันเนาะครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวบ้านไทร
ยังไม่สวยตรงนี้เอา
ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา สูงเสียได้ ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาสำคัญตรงนี้ นี่ก็คือพิธีบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าวัด100 คนเพิ่ม1,000 คนเพิ่มบารมีเพิ่ม นอกจากบารมีเพิ่มไม่หมดคอย พาที่ท่านสังกัดพร้อมคณะได้ประกอบพิธีบวงสรวงต่อไป
ฮัลโหล กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพระเถราเถระทุกรูป แล้วก็เจ้าภาพปานใดก็ไม่ทิ้งธรรม อันนี้ท่านจะมีโรคเบียดเบียน แต่ก็ไม่ทิ้งศาสนา ก็ถือว่าเป็นบุญมหาบุญเป็นกุศลมหากุศลอย่างสูงยิ่ง ลำดับต่อไป
ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณอธิการคุณเสรีคุณสุวรรณีชยุติ มาวง ได้จุดเทียน ไทยเพื่อประกอบพิธีบวงสรวงต่อไปเชิญครับ พี่น้องประนมมือขึ้น น้อมรำลึก นึกถึงคุณของพระพุทธ น้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระธรรม น้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสรณะอันสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนา กล่าวตามดังนี้ โชติโชติปรายโน ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า สว่างมาสว่างไป โชติโชติปรายโน ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โชติโชติปรายโน ขอให้การงานของข้าพเจ้า เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดุจดังแสงเทียนไทย ที่คุณอธิกันจุดนี้ด้วยเถิด
เดี๋ยว เชิญประธานโปรยดอกไม้อีก จะ ถือดอกไม้ให้ท่าน
พี่น้องประนมมือไว้ อย่าเพิ่งวาง เราอธิษฐานในใจของเราดังๆเลย ดังๆเลยนะในใจจะอธิษฐานอย่างไรก็อยู่ที่ตัวเรานะ
เป็นพิธีไม่ต้องหมดนะครับโปรยบูชาเป็นพิธีไม่ต้องโปรยหมดเลย เดี๋ยวรอสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเป็นพิธี
โปรยสัก3 ครั้ง 3 ครั้งเป็นสิริมงคล คุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วย คนละบืดคนละบืด แล้ว
ก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อนุโมทนาอนุโมทนาขอบคุณครับ เป็นวาจาประกาศสิทธิ์ของพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อถ้าไม่ได้พราหมณ์คนนี้อาตมาจะทำยังไงเนาะเผอิญมหัศจรรย์จริงๆยกฉัตรขึ้นโบสถ์แต่ก็เปลี่ยนแปลงกระทันหัน เพราะโควิด เขาไม่ให้จัดกระทันหันเลยครับ ก็เลยได้มาหาหลวงพ่อคือความมหัศจรรย์ที่แรกงานไม่ยกเลิกวันนี้ก็ถือว่ามหัศจรรย์จริงๆครับตามจิตของหลวงพ่อที่ท่านปรารถนาเพราะว่า มาประจำครับ ภาริตวานเมตังสเมตาปะทันตาวิจิตจิตตาปริตังภานันตุ สักเคกาเมจรูเปคริสิการตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตรุวนะคาเนเคหวัตุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาจลกละวิสมยากขันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาธวเมสุนันตุ ธรรมัตวนกาโลอายัมปะทันตาธรรมัตวนกาโลอายัมปะทันตาธรรมัตวนกาโล อายัมปะทันตา สตราสำเลงบงสูงอันยืนเตียวดานุนา โอ้ยปีรวสับสายขยมสมอันยืนยังเสล็ดดัลโมหุปิตวงจำไปขยมสมอันยืนยังสไล เดลโมปิตวงจำปาเนียดเท่าเรือเนียองอันเยียครูบาเทียโอมสติสวายา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ ธัมมังชีวิตังยะหวนิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ จุมนุมพิธีกราบอารันทนียอนุโมทนาสาธุนการถ้าจะเทนลงในสร้างบ่อ ติ สาโถเปรียโกนคมเปรียกัสโป เปรียสมณะกัวตำเปรียสิอาริยะเมตไตรคุณครู พ8 องค์ได้บานผ่านទៅហើយតាំងពី ព្រះវិបស្សីព្រះពុទ្ធเจ้าเปรีย เรวตะพระพุทธเจ้าหรือเปรียปทุมมุตระទាំង500អង្គសូមអញ្ជើញគុណគ្រូលោកបាលោកតាមហាអេសីទាំង108អង្គដែលជំនុំប្រជុំនៅគ្រប់ទិសអ៊ីតិវិសោភាភវិយខ្ញុំសូមក្រាបអារតនីយបូជាទេវតាដែលស្ថិតនៅខាងទិសបុរផាដែលមានព្រះនាមឈ្មោះថាท้าวทศรถหนุ่มในแต่เมียนยศะเมียนเพชรพยาธรเกิดจิบริวายาบัดโมรุ่มจุมนุมพิธี อ้อยจุกอ้อยใจทอดกันเทนนังวัดจรีหนุ่มในอ้อยเมียนสัมเพียโมทนียอิติปิโสเพียขะวิยใจใจสมบัว เทวดาพระอังเฮยเดลสาทัดเนาข้างตึงอุดรสิบนิ้วน้องก่อนกราบอารัตนียมาเรียมได้จึงดับเลิกคาถาเลิงนำกลถวายองค์เปรียเทท้าวเวสสุวรรณ เนี่ยเกิดผมยังเยเปรียพ้องจึงหลายมอยใบสายพ้องจึงหลายสมชื่นบารมีท้าวเวสสุวรรณและโลคังตึงเอยึงคือติอุดรนุ่มไหนสมชื่นบารมีพระองค์เฮยยุริยายันประมาณตั้งแต่สวรรค์ชั้นยาตุมมหาราชิกาจนเราอานิทกาพรหม เต เปรียปึกสนอกาเปรียบรมัยโสกันตุลโม เจียครูอาเทียคุณครูเทียมเฮยสมชื่นเจ้า กีอ้อยรุ่นยมในวัดมา เจ้าภาพนังสตรีนุ่ในเมียสัมพีบรมัย รำนุ่ในสมเมียนบารมีเย็นเชื่อมาอาระปะเออตรงนาไปหมดทุกหมดยาปะบะยากรอมโอเวเวบ้านเลยนะไงเนี่ยเจียเรียนอ้อไงเจียเรียเกือบเกือบโคเซอร์ไงกระเบิดคือกบ้านยมทรงตั้งสัจจะอธิษฐานกล่าวค้านสมชื่นเจ้า ยังประไม่ถึงเจ้าโม โอ้ยผู้จีคุณเจ้า ในวันที่ตะวันจะให้เกิดวิพัฒนมงคลให้มีชัยมงคล แก่เจ้าภาพทุกตนทุกคนเลยนะอุอะมุมะมุนมาให้มีเงินเต็มห้องให้มีทองเต็มบ้านอุอะมุมะมุนมาทรัพย์ใดนิมิตสื่อสาปุรูปผู้สวยหน่วยปุรูปสิรินทองเก่งองกังอ้อยเจ้าภาพในเมียนจันสถากรุปเนียนุ่มไหนเมียนประเมียวิชนังเก่งกังตะวา หา เจเจสมปัวพระอาทิตย์จโมกสถิตจำเริญโน บันบรมัยเจเจสมปัวพระกาโกไสนิจโมเจ จำเริญว่าได้ขยมมนาเจเจสมปัวพระยมรี นิจโมแออายจำเริญโนโภคสมบัติจันเจเจสมปัว เปรียไปจโมลำพายโอ้ยตระเจตระจุมเกิดล้วนเจเจสมปัวเปรียไปสนาบนิจโมให้ใน โอ้ยจีบังเกิดรับทนเจเจสมปัวเปรียพิรุณ หรือเจลือล้วนบังเกิดเนาตรับสัมมติบาโบกเกษมนองเวทสกจรีคนยืนเจ้าภาพกรุกเนียนุ่นา อ้อยบาบู
กลองก็ได้กลองตีกลองใครตีกลองดัง ราตุเกใบพองใบโกงพอง
ท่านเรียนเชิญพี่จับของเงินหน่อยถวาย ไปจับทำ
ธูปมาให้พี่น้องได้ปักธูป
นานังปูเจมะอิมังสูปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังมหาเทวาคุณานังมหาอิสีคุณานังปูเจ มะ
ปล่อยนะ
ปล่อยยกนะปักธูป
ปักเฉพาะนะส่วนพี่น้องที่จะปักให้ปักที่กระถางท่านหากระถางใหญ่ๆมาวาง
จากที่ใบสี
กระถางใหญ่กระถางใหญ่
ให้
อธิษฐานด้วยนะ
ที่ใบสีได้เลยครับสั่งที่อาหารใบสีได้หมดเลยครับ
ขนมไม่ต้องปักนะขนมแบบนี้ไม่ต้องปักนะ เราตักผลไม้
นะ
ผลไม้
พี่น้องปักที่กระถางเอา หากระถางมากระถางใหญ่ๆถังธูปใหญ่ เดี๋ยวให้พี่น้องทุกคนได้อธิษฐานถือธูปคนละดอกแล้วมาปักที่กระถางเนอะเจ้าหน้าที่กำลังจุดอยู่ ระวังไฟไหม้ระวังไฟไหม้มาข้างๆนี่ ที่ขนมไม่ต้องปักกันแล้วที่ขนมไม่ต้องปัก เอาวางข้างหน้าเนี่ยแหละวางข้างล่างด้านล่างเดี๋ยวให้เขามาปักข้างล่างเลย วาง มีกระถางธูปสวยๆอยู่3 อัน 3 ใบ อันเดียวก็ได้ อันเดียวก็คุ้มแล้ว อันเดียวก็คุ้มแล้ว จัดใจความว่าพ่อพรามอำนวยอวยชัยให้เทพพยดาทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัว คุณเสรีให้มีความเจริญรุ่งเรือง ที่ท่านกล่าวเป็นภาษา พื้นบ้านจะยุติมาวง ไปไหนถ้าเดินคู่กันเขาไม่ได้เรียกพ่อกับลูกนั่นนี่เขาเรียกพี่กับน้อง นามสกุลนี่คนละนามสกุล นามสกุลแล้วก็มีคุณเปรม นิษฐา ถูกไหมชื่อถูกไหม
ตัดวีดีโอ
เปรมนันทาพรราช ถ้าผิดก็ขอไปด้วยคุณ บุญญพัฒน์หอมศรีทุกท่านได้อธิษฐาน อธิษฐานให้เรา อธิษฐานให้ครอบครัว อธิษฐานให้กับการงานแล้วแต่เรานะเราอธิษฐานเอง ถือไหวไหม ถือไหวไหมคนถือใส่ก่อนนะถึงจะขลัง
วาดหวังตั้งใจเอาไว้ณวันนี้เป็นวันเกิดของท่านวันนี้เราได้เสริมดวงเสริมบุญกุศลหนุนดวงบุญกุศล
อยากทำบุญ พี่น้อง ตรงกับวันที่หนึ่ง
ที่จะพรรณนาให้เป็นภาษาหรืออักษรให้เข้าใจได้เพราะมนุษย์คนเรานั้นเกิดมานั้นเพื่อสร้างกรรมดีและกรรมชั่วท่านใดสร้างใด กี่ก็ตามที่ไม่ใช่คุณสมบัติแห่งมโนธรรมและคุณความคุณงามก็ควรจะได้โยจักถาภาเสอนัถาปะสันหิตาเอกังสมัยยังภควาบทกวีที่เรากล่าวสามารถมีขององค์พุทธเจ้าจงมาปกปักรักษาท่าน ทุตุลาอุตุลามาตุลาตันภาลากัลลาเลโจเรนะโสนาลังสติยกีนะโสกาลังกริติอุตเกนะโสกาลังกริตินวติสิสาเจนะโสกริตินานาเกทาอุตลังนรพิสติกุติยารคายะอาวิหิงสายโยอุตลังนภวิสติอหังมุสิโกวิโมเจมุนิสุวารันตตาเสสังเวตุริยังปหุชนะสเพวันจปฏิเตริยังอหังมาสิโกวิโมเจเยสาปสัมปปุนิสุวารันตาเสสังเวตุริยังปหุชนะวังขังสัตสังรักขังกตังภวิสติตาทังอุตลังนรเพสติกุติยารคายะอาวิหิงสายะโยอุตลังนภวิสติอหังมุสิโกวิโมเจตุงสัพพสัมปปุนิสุวารันตาเสสังเวตุริยังปุถนะสเพวันจปฏิเตวิยังอหังมาสิโกวิโมเจเยสาปสัมปเจนะโสกริตินานาเขนะโสกาลังกริตินะโจเรนะโสกาลังกริสตินาสัม ปาปุนิสุวรนันตาเสสังเวตุริยังพุทธันเหวันปฏิวิ เท ยังเมตตายภิกขเวเจตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสมารถายสุปฏิสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสาสติวะวิสังวาสัทธังวะกมติตุวตังโอ กาลังกโรจุตริงอาปฏิเวชันโตพระมโลกูปโคโหตายะวัตุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุนติ สาธุสาธุสาธุ อันนี้เป็นการเสริมดวงให้กับเจ้าภาพ พบทุกชาติไปที่ท่านปรารถนาเกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้ยิ่งใหญ่ตลอดไป วันนี้คณะเราพ่อพราหมณ์จะขอร่วมบุญกับท่าน และก็ขออนุโมทนาต่อยอดกับท่านเมื่อท่านเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในการบริจาคทานสามารถชำระกิเลสกายสลายกิเลสออกสำรอกกิเลสหยุดฉุดความดีให้เกิดให้มีในจิตตสันดานของท่านได้ สามารถชำระความละโมบโลภเหลียวเหนียวแน่นในดวงใจของท่านได้เป็นอย่างดีในสิ่งที่คนอื่นงดได้ยากก็เป็นบุญมหาบุญเป็นกุศลมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่นะพ่อนะวันนี้พ่อพราหมณ์จะขอร่วมบุญ ขอให้ท่านร่วมอนุโมทนาขอทำบาตรทำบุญต่อยอดกับท่านอนุโมทนาบุญกับท่านเป็นลำดับต่อไปท่าน
1,000 บาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เดี๋ยวเดินเลยไม่ต้องลุกมานะเดี๋ยวนางฟ้าจะเดินไป โอ้เดินไม่ได้นางฟ้าหอบไป หอบไปตามแถวเลย นางฟ้าหอบไปตามแถวเลย ขอนางฟ้าสักสองได้ไหม
จะทำมากทำน้อยจะทำเป็นร้อยหรือเป็น
ตากระเป๋าอยู่ไกลๆก็สาธุ
ตามศรัทธา
เป็น ผู้ออกแบบ ซึ่ง หลวงพ่อ เจ้าว่าท่านไม่ได้ออกแบบผู้ออกแบบนี่ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรณรงค์ หมดแล้ว หมดแล้วเนาะไหนหายไปพันนึง เทพบุตรโมนี่มาครบสามแล้วเอารวมทีนี้รวม กันนะรวมกัน
อันนี้ นับยอดแล้วก็รวมกับเจ้าภาพเราทำบุญ นับกันต่อบุญกับเจ้าภาพรวมเป็นยอดกฐินไปเลย
เลย
แล้วเราจะได้บุญด้วยกัน
แต่ผมเป็นตากล้องเลย
บางบอลลงเคลียเนอร์
เฮ้ยถ่ายคนเดียวก็พอนี่
ไม่เอาบองโอน
ถ่ายแถวๆนี้
ให้ได้บุญด้วยกันนะ
อ้าว
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด
ใครที่ร่วมบุญสาธุพร้อมกันสา
ก็ขอให้สำเร็จ สาธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ สาธุ
สา ธุ
อนุโมทามิกลับได้หรือยัง
เสริมดวงเอาบุญเป็นที่ตั้งเอาบุญเป็นนิธิให้เจ้าภาพและหมู่คณะของเราเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพน้อยเจ้านั้นหายาก ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นกฐินสุดท้ายด้วย และก็กฐินไม่ใช่เรื่องที่จะทำง่าย เมื่อพระอยู่วัดไม่ครบ5 รูป ก็จัดกฐินไม่ได้นะ ต้องมีพระจำพรรษาอยู่ครบ5 รูป และในระหว่างจำพรรษาพระเกิดพรรษาขาด พระอาจจะไปที่อื่น ครบ1 พรรษา จึงจะได้เป็นอานิสงส์กฐินอย่างยิ่งใหญ่
เป่าสักเพียงหนึ่งนั้นเป็นสีเทาได้เหมือนหนังจีนน่าจะเป่าได้มั้ง 7959พี่น้องที่ได้ร่วมกับพ่อพราหมณ์เมื่อสักครู่คนละนิดคนละหน่อยคนละร้อย ที่เราได้อธิษฐาน 7,500 7,959 สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เดี๋ยวให้เจ้าภาพได้ชักกระบี่
7959
สู้มารหน่อยยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นชักชูเลยครับชักออกเลยชูเลยครับ ชักเลย ใช่
โย
โย ใช่
โย
โย
ใจ
ใช่ โย
ให้เอาไปเลยไหม
ท่านชนะแล้วชนะกิเลสชนะสรรพสิ่ง
เหมือนกันแล้วเนี่ยเมื่อกี้
สาธุ
59อันนี้69สาธุกับคณะครูโรงเรียนบ้านไทรสา
สาธุ
ธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ
ตอนต่อไปก็จะลาเครื่องสังเวยไม่มีรำถวายเนาะอาจารย์ ไม่มีรำถวายเนาะ
รำ
ก็รำข้างหน้าแล้ว อันนี้ลาเลย เสสังมังคลายาจามะ ทุกสายทุกหมู่คณะจงสำเร็จในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้เราท่านจง ได้รับความสำเร็จในสิ่งนั้นในสิ่งที่คิดในกิจที่ทำในธรรมที่พูดสิ่งที่เราทั้งหลายได้วาดหวังตั้งใจเอาไว้ทุกสิ่งสัพสิ่งนั้นขอให้สำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยฉับพลันสา
ธุ จังสันเป็นค่าน้ำมันแก่ รางบุญส่งสายเพชร Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้เจริญเจริญเนอะ